สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงกับพามา บ้านน้ำเชีย มาเยี่ยมน้ำเชียมีโอกาสมาถามเลขล็อกเพิ่น ก็เลย มาเล่นน้ำเชียกันนะ
อยู่บ่เนาะ
รถเพิ่นอยู่เด้นั่น
รถอยู่แต่ว่า ประตูล็อกประตูเปิดอยู่
กดออดเลยลงไปกดออด ป๊าดบ้านเพิ่นคืออลังการแท้
โอ้ยบ้านยูทูบเบอร์จังซี่ล่ะ
เฮาคือบ่มีคือเพิ่น
เบิ่งมีหอ บ่ที่เพิ่นไง
เนาะที่ทุ่งนา
เบิ่งอันเพิ่นก็เฮ็ดได้เบิดแล้วก็มีห้องน้ำข้างนอกอีก
เบิดเป็นล้านพุ่นเดะนี่เนาะ
โอ้เพิ่นก็เบิดเป็นล้านก็ล้านเดียวล้านเดียว
เนาะ
แต่ว่าที่เพิ่นมีที่ซื่อๆไปแม่เพิ่นมีที่ใหญ่
ถมที่
แม่น
ต้นนั้นถม บ่ทันปลูกต้นไม้เนาะ
แม่น จะคือบ่โทร
เนาะเออ
โทรก่อน
เดี๋ยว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 
เออเขาลองโทรกัน
มาฮอดน้ำเชียแล้วค่ะท่านผู้ชม
ค่ะแม่
มื้อนี้อากาศดีครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เลยว่างก็เลยมา
โอ้ตกใจหมดค่ะท่านผู้ชม
ธุระ ใกล้ๆนี่
มาจอดเลยกับมาจอดแล้วแม่โทรก่อนค่ะว่า
ก็เลยแวะมา
อืมแม่เพิ่นมาหามาเล่นค่ะ
โทรก่อน อืม
จอดละบ้านเงียบก็โทรหาเด้อเนาะ
ป๊าดเพิ่นมาหาเฮา
ป๊า ด กล้วยแหมป๊าดคือดกแท้
เอ้า
โอ้ยขับปงนอขออีกแน่เด้อ
เอาแม่คนเอา
ฮะ
โอ้ยอย่าเฝ้าอย่า
บ่
เอาเอาเอา
เฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
คนเอาเนาะ
เอา
อันเพิ่นอยากได้หน่อกล้วย
ตามคนดังนะ
อยู่หน้านี่หวีละสองไอ้ต้นละสองหวี มีซ้ำนี่แหละ
เอามันอันนา
ที่ตามคนดัง
เป็นน้ำดินบ่
เป็นป่า
เป็นน้ำดินบ่
เจ๊แดงครับ
ดินก็ดีอยู่แม่
เป็นดิน
เออฮะ
โอ
ดิน
น้ำเชียคน
้
งามเนาะ
ดังเพิ่น
อืม
จักดังบ่ดังวะเนี่ยพุ่นน่ะ
ป๊าดดินงาม
คฤหาสน์มาเยี่ยม
อันแต่ว่าสิพาไปเอาบักม่วงอยู่เด้อ
บอกมาเยี่ยม
อยู่ไสล่ะ
เอาบักม่วงแม่
คฤหาสน์
อยู่ไสล่ะ
ม่วงแม่
อันบ่มีหยังฝากเพิ่นเด้เพิ่นมาแบบว่า
ป๊าด
อัน
ตั้งท่าบอกคือตั้งท่าพอดีทีมาจอบ
อันนี้ บ่เนื้อต้นกล้วยก็เฮ็ดสะอาดสะอาด
แม่มันขึ้นตลอดเฮากวนเอาเลยเอาเลยนี่กวนเอาเลย
อุ๊ย อุ๊ยเอาแล้วนี่เอาแล้วนี่
มันมีหญ้าบ่เดี๋ยวนี้
บ่เด้อกวดทุกมื้อบ่
น้ำมูนี่
ป๊าดหมากกล้วยแหม
บ่มีหยัง
บ่มีหยาแ
เสียอยู่
บ่
ต่ว่าบ่ได้ใส่ยาดิ
แม่นบ่
บ่เออ
เอาเพิ่นถมดินเนาะ
บ่
บ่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 
หินแหม
บ่ถึงมันก็ไปมีแม่
ป๊าดหน่อกล้วยแหม
แต่ว่าสิ
แต่ว่านี่เคี่ยหน่อย
ไปกวนกัน ให้เดือนสกาวกวนเด้อแม่
เหลือบ่บ่บ่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าตอนนี้เลยหมด
<laughs>
เอาไปเอาตอนนี้ตัว
สิทธิ์
เพิ่นไปไถสวนไว้นั่น
หมดสิทธิ์
น้อ
จัก
ข่อยไถ
แม่
สิปลูกหยัง
ไปเขาได้เฮ็ดหยังอยู่หั่นให้ข่อยเฮ็ดก่อน
ป๊า ดหน้าบ้านเอา
ไปไถสวน
เบิ่งหน้าบ้านเพิ่นกันบัดนี้
มันหลังน้อยๆนึงดิแม่
จักล้านนี่จักล้าน
โอ้
ฮะ พุ่นน่ะ
ล้านหรือสอง
กว้างก็กว้าง
คฤหาสน์กี่ล้าน
ลูกอยู่ไสบัดนี้ลูกเด้
นั่นเด้แม่ลูกอั่น
ลูกคนเดียว
เล่
คนเดียวบ่
โอ้ลูกชายบ่อูน้ำใช่ไปโรงเรียนไหมแม่
ลูกชาย แม่น บ่เพิ่นอยู่ม.ใด
ม.6 เลยครับ
อันสิจบปีนี้แม่แม่อันเดือนหน้านี่คือใดแม่นบ่
บ่ แม่
กุมภาโอ้ยบ่แม่นมีนาเนาะ
บ่แม่นแม่น จบเทอมนี่ล่ะ จบสิ้นเทอมนี่ล่ะ
อันมาบ่เทิน
ป๊าดบรรยากาศดีแท้
มีใหญ่ขึ้นเมียบ่หั่น
ป๊า ด
คฤหาสน์เพิ่นก็มีคือกันตัวนี้
อุยแต่ว่าไปเอาผักกันเด้อ
โอ้ยอยู่เฮียนก็สิปลูกพอดีกำลังไถ
ป๊า ด
อันใด
นี่แหละคฤหาสน์ข่อยเฮ็ดคฤหาสน์เฮียน
นี่บ่หม้องถ่ายคลิปนี่
เด็กหน้า
นึกว่ามันอยู่หน้าบ้าน
บ่ก็เลยครับ
นึกว่าตรงนี้เป็นหน้าบ้าน ป๊าดเฮ็ดได้สิได้จังซี่นะ
ตอนนี้กำลัง
อันนั้นสิ
คฤหาสน์
อีกดิแม่นี่
หึ
อันคั่วอันหนึ่งเขาเฮา
เออแม่นอยู่จังโล่งนี่มุ่งมานี่เนาะ มุ่งมานี่เนาะ เฮ็ดตรงนี้มันจังโล่ง
เบิ่งหมา ไอ้
ป๊าด อันนี้
บ่แม่เฮาไป
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเฮาใส่สวนครัวนี่บ่สวนครัวนี่บ่กล้วย
เขามีทางลง
โอ้นี่บ่มะม่วง
ไปเจ๊แดงว่าจบ
ป๊าดตีโทษตีทัก
เพราะมันเกิดสบายเนาะ
เอามันแต่งได้เสร็จสรรพตัวนี้แหม
ถ้าได้แล้วที่นี่แม่
เอาเดือนสกาวเฮาออกไปอยู่ทุ่งนาเถอะ
บ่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 แม่ใครจะไปอยู่แล้วอยู่ผู้เดียวนี่
อ๋อเดี๋ยวเขาก็นั่งไปแล้ว
หลายหลังอยู่รอดนั่นน่ะมันอยู่ไกลกัน
บักทั่วบักทั่วเก็บเมียนำ
ป๊าด
แต่ว่ามาช่วงที่มันบ่ทันได้นั่นเนาะแม่เนาะ
อืมเอาหยังหดนี่สีดเอาหยังหดเอาหยังสีดนี่
บ่สีดอีหยัง
ยาบ่
สีดแต่อันยาฆ่าเพลี้ย
อีหยัง บ่
พ่อใหญ่เอาขี้งัวขี้ควายใส่
บ่ได้เอาอันอาหารกระป๋องสีดให้มันตัว
เบิ่ง
มีฮอร์โมนสีเขียวอยู่เขาก็ใส่
ฮอร์โมนสีเขียวบ่
นี่เราเคยเฮ็ดจังซี่ล่ะนี่คือสวนนี่แต่ว่าที่ไงประมาณ
กลางแสแลน
แสลม
กลางแสแลมเดือน
คอนโดพักไว้กัน
นี่เอานี่ไปกลางเดือน
โดพักไว้
นี่ไงเฮ็ดจังซี่แหละ
เพิ่นไปไถแล้ว
ดีกว่าจังซี่เนาะ
แม่น
มันปลูกกินได้ตลอดปี
เนาะแม่เนาะตลอดปีน่ะมันบ่อึด
ปลูกได้กินตลอดปี
ตูนจัดลงมากันอันเก็บแล้วเนาะ
เอาเฮียนนี่ล้านกว่าเด้นี่
แม่ก็ไปทำ
กันย่างหน่อยนี่ อืมย่างหน่อยล้านกว่า
ถ้ามันเต็ม
ได้สีงามพร้อมสีคือเจ้าของแม่นสีอ่อนหวานดี
งาม นี่แหละเถียงหน้าที่อื่นไทยให้เบิ่งดีๆลามา
บ่ อืมป๊าดเอาเอาโอ้ยเจ้าของ เที่ยวอยู่คู่มือเอานี่บ่ล้อมบ่นี่
ระวังเด้อว่า
ฮะตรงที่นี่บ่ล้อมบ่ของเจ้าของบ่
อันสิล้อมอยู่อันเพราะว่าสิเอาหินมาลงนี่
ของเขาเจ้ามันบ่ทางสาธารณะบ่
อันที่นี่เป็นที่ของแม่บัดนี้ เพิ่นเลยเอาไว้ให้อัน
เที่ยว
เที่ยว
อืม
ที่ตรงนั้น
แม่นอันที่ของแม่สุด
นี่แหม
สุด
อยู่ค่ะ
สุดไม้ดำๆนั่นบ้านแม่ก็เลยแบ่งให้เขาเจ้าย่าง
ป๊าดมีครบทุกอย่าง
กี่มันกี่ไงตะกี้มันเป็นเจ้าท่านยังมาอยู่น่ะ
แม่
เป็นหน้าหมด
นี่ไหม
สุดหน้าหมด
นี่
เออ
มาโทรเอาเอง
แม่น
โทรเอาเอง
น่าอยู่เนาะ
ผมอยู่นี่เลย
แม่น
โอ้
คือบ่สร้างรีสอร์ทมันไกลคนเซาเนาะไกลคนเซานี่บ่มะม่วงต้นนี่
แม่พุ่นน่ะ
ป๊าดฮอดป่าพุ่น
เถียงนาเพิ่นพุ่นแม่
ป๊าด
เพิ่นแล่นพุ่นน่ะฮะ
หลายเป็นร้อย
ไหว
สองไห้นี่บ่
300กว่ารถพุ่นน่ะ
ฮะ สองไห้นี่บ่
สองไห้นี่ละแม่นี่
สองไห้นี่บ่
สองไห้นี่พูนตกเถียงหน้า
พุ่นไห้นั่นก็แม่นบ่ไห้ใหญ่นั่น
แม่น
สองไห้นี่ไปเลยติ
ไปสุดเถียงหน้าเขา
อันไห้นี่ก็แม่น
แม่น
ไปสุดพุ่นป๊าดก็ได้เข้าหลายแล้วเนาะ
แม่นนี่สานี่
อุดมสมบูรณ์นาก็ได้
แม่นจักหน่อยนี่คันปลาใหญ่นี่มากินต้มปลา
อืมใช่ล่ะสา
นี่แม่เพิ่นเลี้ยงปลาแม่
โอ้นี่บ่น้องนี่
แม่นสาเพิ่นขุดบ่ค่อยดี
อืม
ไปไทยบักม่วงไปไทยบักม่วง
ขุดใหม่ขุดใหม่ ป๊าด
ก็ได้ลืมตาอ้าปากได้ถือว่าสุดยอดแล้ว
โอ้ยแม่แดงคันบ่ได้แม่แดงนี่
จะไปทางใดล่ะ
อีหลีเนาะ
แย่ จักเพิ่นเป็นไผเนาะ
อืม
อย่าไปเว้าเรื่องนี้ข่อยสิให้
สาธุ
อีหลีเพิ่นเปลี่ยนชีวิต
เพิ่นเว้าเรื่องนี้ข่อยสิให้
อืม
ข่อยให้แล้วอยู่
มาวีซ่า
บารมีให้
อย่าไปเว้าถึงเด้อ
อยู่ดีกินดีนำกันสุผู้สุคน
ว่าแต่เว้าบ่ได้นี่ให้โลดจักว่าเป็นอิหยัง
ก็ภูมิใจได้ล่ะเฮ็ดให้คนมีอาชีพ
เนาะแม่
เหลือตนแต่อั่น
อันนี้บ่อึดดิแม่กินตลอดเนี่ย
เหลือตนตั้งแต่อันนั้น เกียนจิตหั่นล่ะ สาวดำเพิ่น
โอ้
ไปบ่รุ่งบ่รอดจักเป็นหยังของเพิ่น
อืม
คือเพิ่นล่ะเพิ่นบ่มีคนช่วยหัวคิดโตคนเดียวคิดบ่เป็น
จ้ะ
กับบ่าวเฒ่าเนาะ
เลา
แม่น
เพราะว่า
ไอ้เบา
ก็เลยมีก่อน
อืม
น้ำเชื่อกับบ่าวเฒ่า
คัน แม่แดงผู้เดียวเลยแต่ว่าก็บ่อยากเว้าเรื่องนี้ขึ้นมาข่อยสิให้
ความทุกข์ความยากความจนความลำบากเนาะ
เพิ่นซอยเฮาแม่จักเพิ่นเป็นไผแม่
มื้อวานก็มาแต่หนองบัวลำภูพู้นเด้ สอนให้ตัดต่อสอนให้ อันถ่ายภาพ
บ่แม่ให้สกาวเดือนขึ้นไปบิดเอา มาให้แม่แดงถ่าย
<laughs> ฮอดสิบ่ลงมาพุ่นละเดือนจะเก่า
บ่
ปานนั้นสิไปเฮ็ดเกษตร เฮ้ย
แม่ย่างมาทางพี่แม่
มากันอีหยังได้ปลูกเองบ่นี่
แม่ใหญ่ปลูก
อ๋อ มักอันแตงบ่หึ
เพิ่นจูดหมู่บ้านนี่เด้แม่นี่พุ่นแม่บอกม่วงแม่อ่อนต้นอยู่พุ่นแม่
อืม
พุ่นอยู่ทางใต้พุ่นแม่เอาไปกินนะ
มันบ่ สมหลายมันสม
บ่
มันผสมนี่มันเป็นสามรส
อมหวาน
พันธุ์ใดนี่
บักม่วงสามรส
สามรสสามฤดูบ่
แม่น
นี่น่ะเป็น
โอ้ยเจ้าก็จะแม่นเฮาคักเนาะ
ป๊าด
มันอยู่ในภูมินั้น
นะคะ
แม่ไปเด็ดเอาขวนนั่นเฮ็ดงามๆไป
เนาะ ป๊าด
มันสิมื่นเด้
เดือนสกาว จึบจึบ
แม่เอามานี่หนูสิถือกล่องให้
เป็นไผ เก่งสุอย่างนะ
แม่หนูสิถือกล่องเออ
เออแม่นแม่น เออพายแม่บัง
ตัวไฟตัวมันแล้วมันสิมื่นแม่อย่าไปเด็ดทีละหน่วยเด้อเด็ดเป็นพวงขึ้นเทิงเลย
พ่วงเลยเห็นบ่
หักเลย
เออหักขึ้นสวยๆโอ้ยคือบ่เอาหมดว่ะ
มันสองพ่วง
ว่ะ
เนี่ย
เอฟซีบ่ได้ดอก
คุณอยู่ในคนเดียว เอาอยู่บ่ ป้าดอยู่ในคนก็ได้
เอาอยากกินซ้ำใดก็สิคิดว่าเจ้าของสิกินหมดบ่
เบิด <laughs> บ่เบิด
คันกินหมดก็เอาโลดเพราะว่ามันดกคัก
เอาอีกจัก สองสามหน่วยหลานมันมักกินมักกิน
ระวังเด้อระวังเด้อแม่
หลานมันมักกินคือหยังนี่นะ
แก้วหวานๆ
เจ้าของยัง อยู่ซุมื้อยังล้มเนาะ
ปาดพ่วงนี่แม่สี่ห้าหกเจ็ดแปด
มื้อเช้าก็ซิมไปแล้วแซ่บ
แปดหน่วยหลายมันหลายหลายมัน
แม่อย่าไปเด็ดทีละหน่วยเด้อเอาเป็นพวงงามๆแม่
เออ บอก
หักเป็นพวกเลย
เอาเป็นพ่วงเลยบอก
หาต้นตอมันจังซี่นะ
ปาดแปดหน่วยดินี่พ่วง
แปดหน่วยแปดหยังล่ะ
แปดหน่วยดิพ่วงนี่
แปดมาแล้ว
นู่นน่ะ
แปดมาแล้ว
เอาเบิดได้เด้
เอาเบิดเลย
เนาะ
ผู้เฒ่าบิดกะ
เก้า
89ตัวนั่นน่ะ
เก้าแปด
89อีหลีดิแม่
เอานับเบิ่ง
บ่ได้เว้าเล่นดินี่
พ่วงนั้นมีเท่าใดสี่ พ่วงนั้นมีสี่
เอา
เอา
มา แม่แดง
พุ่นน่ะเบิ่งแหน่อู
ม่วงตอ้นแม่แดงครับผม
ย บ่มีหยังเนาะเพิ่นก็มาบ่บอกเฮาเนาะ
เออพ่วงเดียว อันนี้ก็บ่คิดว่าสิได้มาเด้
อุ้ยแม่นี่ถ่ายหน้าปกเด้ออันนี้
สี่ แปด
ครับ
แม่งามๆ
แปดอันนั้นสี่
84
84
ผู้เฒ่าก็เก้า สี่แปดเก้าเก้าแปดสี่
ผู้เฒ่าปิดบักม่วง98โอ้เฮ็ดหน้าปกเด้อนี่งามเด้อนี่
แม่นบ่อ่ะ พูดอันนะ
เดี๋ยวเด้อแม่
โอ้นั่นเด้อ
เอาเฒ่ามาถ่ายข่อยหน้าปก
เอาคลิปเดียวเลยเนาะ
แม่น
เอาคลิปเดียวเลย
เห็นบักม่วงนำเด้อ สุดยอดเฒ่า บัดนี้ย่างบัดนี้ย่างลงไปแม่
อ่ะถือ
โอ
ง่วง้
ย อันนี้มันทันได้อันนั้นเนาะ
แต่มันงาม
งามคักอีหลี
เนี่ยนี่
นี่นำอันนั้นเจ้าข่อยอันนั้น
กินบ่เบิดเนาะ บ่มีหมูกินนำ
ตัดลงกินแล้ว
อึบ
บ่มีคน
ปาด เอา
มันบ่มีคน
ท่านผู้ชมพอแล้วเนาะ
ครับ
เอาซ้ำนี่แล้วเนาะเฮียนซ่านมันก็เห็นแล้วล่ะ
89 เด้อแม่
ขอบคุณ ฮะ89
89กับ84บ่
84
แม่น
489
เอา
เออหนี 82 บ่แม่
ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆนำเชียร์
หนี 82
ครับก้าวมาเชียร์
จบคลิปเพียงแค่นี้นะ
ครับผม
ค่ะ
เก่ามาเชียร์
ครับ
กับซองลูกชายซองหยัง
อู้น้ำใจโอ้แม่หยุดเลยดิเบรกเลยดิเดี๋ยวนี้
โอ้น้ำใจ บ่
เบียกแล้ว
เพิ่นเรียนเอา
สิเรียนหนังสือ
เรียนหนังสือ
สองซองนี่ก็พอละเมื่อยพอแห้งแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
แค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเอาบรรยากาศ
โอ้ดีใจแม่เพิ่นมาหา
มา ขอบคุณค่ะ
อากาศเย็นสบายเนาะ
อืม
อากาศดีมื้อนี้บ่ร้อน
ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ดีครับ